ระบบสุริยะจักรวาล ลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างเงียบๆในยามค่ำคืน เราจะเห็นดาวนับพันล้านดวงกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในความว่างอย่างมีระเบียบ ไม่มีดาวดวงใดแซงกัน ไม่มีดวงใดหยุดนิ่ง แต่ละดวงล้วนโคจรไปตามธรรมชาติของมัน โดยมีศูนย์กลางแห่งแรงดึงดูดที่ทำให้ทุกสิ่งอยู่ในสมดุล ในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าธรรมทั้งปวงย่อมมีเหตุเป็นปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ แม้แต่การหมุนของดวงอาทิตย์และดวงดาว เพราะทุกสิ่งเคลื่อนไปตามเหตุแห่งกรรม ดังสุริยะจักรวาลที่หมุนอยู่ด้วยกฎแห่งธรรมชาติอันเที่ยงตรง ในใจของเราก็มีระบบสุริยะเช่นกัน อารมณ์ ความคิด ความอยาก และความกลัว ล้วนหมุนรอบตัวเราที่เรายึดเอาไว้เป็นศูนย์กลาง ยามใดที่ใจเรายึดมั่นตัวกูของกู ดาวดวงแห่งความทุกข์ทั้งหลายก็จะหมุนวนไม่สิ้นสุด แต่ถ้าวันหนึ่งเราหยุดหมุนตามแรงดึงของกิเลส และหันมาวางใจไว้ในสติและปัญญา เราก็จะพบว่าศูนย์กลางที่แท้จริงของจักรวาลไม่ใช่ดวงอาทิตย์ ไม่ใช่โลก ไม่ใช่ตัวเรา แต่คือความว่างอันบริสุทธิ์ที่สงบอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวทั้งปวง เมื่อจิตเข้าถึงความว่างนั้น ระบบสุริยะภายในก็หยุดหมุน เหลือเพียงความนิ่ง ความสว่าง และไม่เกิดไม่ดับอีกต่อไป